สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆ ทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้ก็ยังเป็นหนังสือเล่มนี้อยู่นะครับ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข ของคุณเวกซ์คิงนั่นเองนะฮะ เดินทางมาถึง อี พี ที่เจ็ด ของเล่มแล้วนะครับ อำนาจจิตของคุณคือความจริงของคุณ เนื้อหาต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ แต่อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะฮะ อยากให้ตั้งใจฟังให้จบ และถ้ายังไม่เข้าใจอาจจะย้อนกลับมาฟังใหม่ในหลายรอบนะครับ จะทำให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับผมเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ ไม่ว่าเราจะคิดและเชื่อในสิ่งใดก็สามารถสำเร็จได้ การรักษาแรงสั่นสะเทือนให้สูงไว้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะความรู้สึกต่างๆจะย้อนกลับมาแบบเท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตาม ความเชื่อของคุณเป็นพื้นฐานของการทำสิ่งที่หวังไว้ให้เป็นจริง ถ้าไม่เชื่อในอะไรสักอย่าง ก็จะไม่ค่อยเห็นสิ่งนั้นในชีวิต ดังนั้นเรามาสำรวจความสำคัญของความเชื่อกันดีกว่าและดูว่าความเชื่อเหล่านั้นจะส่งผลต่อความเป็นจริงของชีวิตเราอย่างไร การคิดบวกคือการเลือกความคิด จะทำให้อยู่เหนือความคิดที่จำกัดคุณ ใจที่เป็นบวกย่อมทำให้คุณมีชีวิตที่เป็นบวกด้วย ลองวิเคราะห์ถ้อยคำนี้โดยใช้มุมมองแบบตรรกะล้วนๆ ใจที่เป็นบวกดีกว่าใจที่เป็นลบ การคิดบวกเป็นการเลือกความคิดและการกระทำที่ส่งเสริมเรามากกว่าขัดขวาง และนั่นก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ คุณไม่อาจก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยความคิดที่รั้งคุณไว้ อำนาจจิตของคุณคือความจริงของชีวิตคุณ ต่อให้คิดว่าคุณทำได้หรือคิดว่าทำไม่ได้ ความคิดนั้นก็ถูกเสมอ เอ็มมานูเอลคาน นักปราชญ์กล่าวไว้เมื่อสองร้อยปีกว่าว่า ประสบการณ์ทุกอย่างของเรา รวมทั้งทุกสี ทุกประสาทสัมผัส และวัตถุที่เรามองเห็น ล้วนเป็นเพียงตัวแทนในใจเรา ความเป็นจริงนั้นอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ถ้าคุณขอให้คนหนึ่งร้อยคนอธิบายก้อนหินก้อนใหญ่ให้แตกต่างกันมาห้าแบบ คนที่ฟังคำอธิบายเหล่านั้นคงจะเชื่อว่ามีก้อนหินทั้งหมดห้าร้อยแบบที่แตกต่างกัน แน่นอนว่าจริงๆแล้วมันคือก้อนหินแบบเดียวกัน แต่ถูกมองต่างกันไปห้าร้อยแบบ การมองโลกมีรากฐานมาจากความเชื่อของตัวเอง ความเชื่อเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงเฉพาะบุคคล โดยพื้นฐานแล้ว มนุษย์ทุกคนเป็นเพียงระบบความเชื่อ ความเชื่อคือความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างจริง ซึ่งเป็นการรับรู้แบบนิ่งๆ เราใช้ชีวิตบนพื้นฐานความเชื่อที่มาจากประสบการณ์และการสะสมความรู้ ทำให้เรามองโลกต่างกัน เราจะเติบโตได้หากเปิดใจรับความเชื่อของคนอื่น และยอมเปลี่ยนความเชื่อเดิม ถ้ารู้สึกว่าความเชื่อใหม่ให้มุมมองที่ถูกต้องและทรงพลังกว่า ความเชื่อนี้ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างที่รักจริงหรือ และมีกี่ความเชื่อที่เป็นความเชื่อของเรา แล้วมีกี่ความเชื่อที่คนอื่นยัดเยียดให้ อำนาจจิตของคุณจะสร้างความจริงของคุณ ดังนั้นถ้ามีคนบอกคุณว่าคุณตั้งเป้าหมายโดยไม่มองโลกตามความเป็นจริง และขอให้คุณกลับมาอยู่ในความเป็นจริง ให้ตระหนักไว้ว่าความจริงที่เขาพูดถึง คือความจริงของเขาเท่านั้น ไม่ใช่ความจริงของคุณ การเชื่อในบางสิ่งคือกุญแจที่จะมองเห็นสิ่งนั้น ถ้าไม่เชื่อสิ่งนั้นก็ไม่มีจริงสำหรับคุณ แล้วก็ไม่อาจเป็นความจริงของคุณได้ จากกฎแรงสั่นสะเทือนที่ว่า ถ้าเชื่อสิ่งที่เป็นลบ เราก็จะเจอสิ่งที่เป็นลบ ประสบการณ์ที่เป็นลบเหล่านี้จะคอยสนับสนุนความเชื่อที่มาตั้งแต่แรกเริ่ม ทำให้คุณยิ่งเชื่อมากขึ้น และข้อเท็จจริงที่ไร้สุข ก็อาจยิ่งจริงแท้ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนความเชื่อ จิตใต้สำนึกคือตัวการที่ทำให้คุณมีความเชื่ออย่างที่มีอยู่ สิ่งที่คุณมองทั้งหมดเป็นผลมาจากสิ่งที่คุณยอมรับว่าเป็นจริงในจิตใต้สำนึกของตัวเอง จิตสำนึกคิด จิตใต้สำนึกดูดซับ จิตสำนึกเป็นสวน จิตใต้สำนึกเป็นเหมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์ของทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวนำมาปลูกในดินนี้โดยไม่ผ่านความคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยคุณสามารถเล่นบทคนสวนที่เลือกเมล็ดพันธุ์ที่จะหว่านลงดินได้ แต่พวกเราส่วนใหญ่ปล่อยให้เมล็ดพันธุ์ทั้งดีและเลวหล่นไปบนพื้นดิน หมายความว่า ความคิดที่จำกัดก็พลอยงอกรากในจิตใต้สำนึกของเราเรื่อยๆเช่นกัน เพราะมันถูกหว่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอจิตใต้สำนึกไม่ได้ส่องความคิดเหล่านี้ มันก็ค่อยๆแปลงโฉมความคิดเรา หมายความว่าคนที่มีความกลัว ขี้อิจฉา และหิวกระหายอำนาจ จะคอยให้อารมณ์แก่เมล็ดพันธุ์เลวในใจคุณ และนั่นจะจำกัดความเป็นไปได้ในชีวิตคุณ คนเหล่านั้นอาจบอกคุณว่า ตื่นได้แล้ว และมองโลกตามความเป็นจริงหน่อย ความคิดอันเป็นนิสัยลึกๆ ที่มีรากมาจากความเชื่ออันไม่น่าพิสมัยในจิตใต้สำนึก จะพาคุณออกห่างจากเป้าหมายที่แท้จริง พอเลือกปิดเสียงนกเสียงกา ก็จะตระหนักได้ว่าไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ จงไปให้ไกลเกินกว่าความคิด ถ้าไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ ให้เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสิ่งนั้น นั่นแหละพลังที่คุณมี อยู่ที่ว่าคุณจะควบคุมมัน หรือมันจะควบคุมคุณ สมองเราฉลาด มันอยากทำให้ชีวิตง่ายขึ้น มันจึงพยายามคิดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ สมองจึงอาศัยอารมณ์ต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่ผ่านมาในการตัดสินใจระดับจิตใต้สำนึก พฤติกรรมแบบออโต้ไพลอตที่เกิดจากการทำอะไรซ้ำๆเช่นนี้ ที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องเรียนรู้กระบวนการต่างๆซ้ำใหม่ เช่นเดียวกับการขับรถ และไม่ต้องคิดหยุมหยิมทุกเรื่องในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากจิตใต้สำนึกไม่มีการตระหนักรู้ จึงจับขังเราไว้กับพฤติกรรมแย่ๆโดยไม่เจตนา ความจริงที่ว่าผมรู้สึกแย่ทุกครั้งยามตอบโต้รุนแรงเมื่อถูกสบประมาท ทำให้ตระหนักว่าผมไม่ใช่ปฏิกิริยาตอบโต้ แต่ถูกควบคุมให้ตอบโต้อย่างนั้นเพราะประสบการณ์ในอดีต โดยไม่ได้ตั้งคำถามกับปฏิกิริยาของตัวเอง เพราะไม่รู้ตัว คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ แต่เป็นพยานในแต่ละความคิดต่างหาก วิธีการมองเหตุการณ์หนึ่งๆ เป็นตัวบ่งบอกว่าเรามีประสบการณ์กับเรื่องนั้นอย่างไร แต่เราเป็นคนให้ค่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ดี หยุดสังเกตความคิดตัวเองสักหน่อย นี่เป็นการทำให้จิตใต้สำนึกรู้ตัว และเปลี่ยนเป็นการตระหนักรู้แทน คุณต้องสังเกตความคิดตัวเองได้เท่านั้น จึงจะเลือกวิธีตอบสนองได้ การทำสมาธิจึงเป็นเครื่องมือทรงพลังที่จะขัดเกลาทักษะนี้ มองความคิดที่บั่นทอนว่าไม่ใช่ตัวคุณจริง แล้วปล่อยผ่านไป หรือไม่ก็เลือกความคิดที่ให้กำลังใจหน่อย เช่น ถ้าเพิ่งตกงาน แล้วมัวใส่ใจกับความคิดที่บอกว่าคุณจะไม่ถูกจ้างและจน จะทำให้คุณรู้สึกหมดหวัง และมีแรงสั่นสะเทือนลดลง แต่ถ้าใส่ใจกับโอกาสที่จะหางานที่มีรายได้ดีกว่า คุณก็จะรู้สึกดีขึ้น และมีแรงสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้น การใช้ชีวิตอย่างมีสติ จึงเป็นการลืมสิ่งที่เคยเรียนมา และปรับจิตใจใหม่ เพื่อจะได้มีเสรีภาพในการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ขั้นตอนดังกล่าวต้องใช้เวลานาน แต่จะช่วยให้คุณก้าวออกมาจากวังวนของการคิดลบ ไปสู่โหมดใหม่ของการคิดบวก พูดสั้นๆก็คือ แทนที่จะพยายามควบคุมเหตุการณ์ภายนอก ให้ใส่ใจไปที่การควบคุมวิธีที่ใจคุณจะตอบรับกับสิ่งนั้น แล้วคุณจะนำพลังกลับมาได้ และยังเป็นกุญแจไปสู่ชีวิตที่เป็นสุขด้วย เป้าหมายของคุณไม่ใช่การกำจัดความคิดลบ แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีตอบรับกับความคิดนั้น โอเคครับ ก็จบลงไปนะครับใน อี พี นี้ หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์จากเนื้อหาที่เข้มข้นนะครับ ใน อี พี ต่อไป เนื้อหาก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะฮะ ยังเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการจัดการกับภายในของเรานะครับ เพราะต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่จัดการยากที่สุด ก็คือการจัดการกับตัวเราเอง ใครที่จัดการกับตัวเองได้ดี ก็จะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆภายนอกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม อี พี ต่อไปมีชื่อว่า เปลี่ยนความเชื่อของคุณ บอกไว้เลยนะครับ เนื้อหาดีมากๆนะครับ แล้วเรามาจัดการกับความเชื่อกันนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ